สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้พี่บอมก็มีไอเทมมาแจกเหมือนเดิมนะครับ ก็โค้ดแล้วก็เพชรเหมือนเดิมเลยนะครับ หลายๆคนก็รออยู่นะครับว่าพี่บอมมาแจกน้อยอะไรอย่างนี้นะครับพี่บอมก็มาแจกให้แล้วนะครับ ใครยังไม่รู้กติกานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แจกเพชรฟรีกติกาการร่วมสนุกของช่องทีบอมเรานะครับ ผมก็หลักๆก็อย่าลืมเม้น ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อ Facebook ไว้นะครับผมเนาะเม้นกันเลยนะครับ ได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้หน่อยละกันเนาะทุกคนแชร์เข้า Facebook เนาะเออนะครับกลุ่ม Free Fire สักหนึ่งกลุ่มละกันนะครับผมเพื่อเป็นอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเติมให้สักหนึ่งคนก่อนนะครับ วันนี้ก็มีผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับ ตามนี้เลยนะครับที่ทุกคนเห็นเลยนะครับนี่นะครับเราก็ฝัดมาแป๊บนึงนี่ครับคนนี้ได้นะครับคอมเมนต์ถูกต้องนะครับมี ยู ไอ ดี มีชื่อ Facebook นะครับแชร์จริงด้วยนะครับคนนี้นะครับพี่บอมก็ก๊อป ยู ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับคนนี้ได้นะเนี่ยตัว ที เค เนี่ยนะครับอ่ะปุ๊บมาฝัดหน้านี้ปุ๊บเติมเลยนะครับนี่คนดูชื่อแล้วกันนะครับไม่ใช่ชื่อพี่บอมนะครับดูมุมมุมขวาบนนะครับอ่าผมก็ขอสแกนให้น้องๆแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ารับไปเลยนะครับผมยินดีกับน้องด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ยินดีด้วยครับผมได้แน่นอนได้จริงได้จังนะครับนี่เข้าเพจเข้าเพจเข้าไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับอืมก็ประมาณนี้เองนะครับทุกคนเป็นไงก็น่าจะชอบใจกันสำหรับอ่าการเติมเพชรให้แบบนี้นะครับแล้วก็ไอเทมโค้ดนะครับก็ยังจะเป็นไอเทมคาตานะชุดฟรีแล้วก็เป็นตัวละครอยู่นะครับหลักๆก็จะเป็นอ่ากล่องดีเทคนะครับอ่าตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวมีของใหม่มาเดี๋ยวมารีวิวให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็สายฟรีลอยกระทงนะครับอ่าตั้งแต่วันที่ห้า login พาเป็ดไปลอยกระทงนะครับวันที่ห้าเด้อนะครับแล้วก็วันที่แปดนะครับอ่าแปดได้ก็ได้กันล่ากระทะนะครับผมเนาะวันที่สี่นะฮะถึงสิบห้าก็จะเป็นล่ากิจกรรมของรางวัลนะครับว่าจะเป็นไอวอล skin ต่างๆนะฮะ skin อาวุธนะครับแล้วก็สิบเอ็ดนะเป็นอาวุธนี่หิวข้าวโพดเนี่ยทุกคนนะครับอ่าก็รางวัลก็จะตามนี้เลยทุกคนนี่ขายฟรีหมดเลยนะก็ได้ชุดตัวนี้ แล้วก็จะได้ไอวอลนะครับแล้วก็จะได้ทางด้าน อันนี้เป็นมีดหรือเปล่านะครับโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็จะเป็นชุด อ่าชุดผู้หญิงนะครับรัดรูปกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะเป็นบอร์ดใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นหัวช้างอ่าไอ้ไม่ใช่หัวช้างหัวโลมานะครับแล้วก็หัวช้างพูดผิดกลับกันนะฮะแล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นให้เราหาโทเค็นตัวนี้แหละนะครับแรงศรัทธาล่าโทเค็นนี่แหละนะครับทุกคนให้เราลงเล่น login เล่นสามสิบนาทีหกสิบนาทีก็ว่าไปนะฮะแล้วเราก็มาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนวันนี้วันที่หนึ่งเนาะยังยังอีกสามวันนะครับแล้วก็วันที่ห้านะครับ login รับฟรีเลยกระเป๋าลอยกระทงนะย้ำว่าวันที่ห้ารับฟรีเลยนะครับวันที่ห้าวันที่ห้านะครับแล้วก็ที่เปิดสีสำนักจานนะนี่เป็นเพชรม่วงเนาะนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนนี่เหลือแค่ส่งท้ายคืนหลอนนะครับก็ตั้งแต่วันที่สองก็คือพรุ่งนี้นะครับก็จะได้ skin น้องหมา อ่าแล้วก็ skin อ่าอันนั้นอะยังไงหลุมศพเออนะครับแล้วก็ล่มนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดซอมบี้ตั้งแต่ยี่สิบแปดแล้วนะครับใครไม่เล่นก็ไปเล่นได้เด้อสนุกมากนะครับแล้วก็นี่ครับเล่นจบรับโทเค็นลูกกวาดแล้วก็ไปเล่นกันด้วยนะครับบอกเลยของฟรีอย่าพลาดนะครับไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็จะเป็นบัตรสร้างห้องสองชั่วโมงแล้วก็บอร์ดนะครับให้เราเล่นโหมดซอมบี้นั่นแหละจะได้บอร์ดฟรีเนาะแล้วก็บัตรปืนนะครับประมาณนี้หลักๆนะครับแล้วก็ Craftland ให้เรากดไลค์ Craftland แล้วก็กดติดตาม Craftland ไว้นะครับในโหมด Craftland นะครับเราก็จะได้บัตรมาแล้วก็ทองและอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ ซอมบี้คืนชีพนะครับให้ทุกคนเข้าไปเล่นนะทุกคนจะได้ล่มนะครับบอร์ดแล้วก็บัตร อี โว ฟรีนะครับให้เราหากุญแจนั่นแหละเอากุญแจมาเล่นนะครับส่วนตัวผมก็เล่นเรียบร้อยแล้วกุญแจก็ได้ดูหูดูดิสองร้อยแปดสิบนะให้เราคลิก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 อย่างนี้เองนะครับก็เล่นแป๊บเดียวเองนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับเนาะหลักๆกิจกรรมวันที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมี Royal Pass เข้ามาใหม่นะครับอ่า สวยมากบอกเลย Royal Pass รอบนี้สวยมากไม่ต้องดูน้องข้ามเนาะเออนะครับนะแล้วก็รับเลยทั้งหมดครับ โคตรสวยมาบอกเลย เนี่ย นี่นะครับ สวยมากนี่ชุดผู้หญิงครับพี่บอมได้มาแล้ว สวยไหมทุกคนเป็นไงเปิดเลยครับ เรียบร้อย เปิดเลยครับเปิดเลยนะฮะแล้วก็ของประมาณนี้นะครับมีเอสเคสด้วยอันนี้ไม่มี stack นะครับรอบนี้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ชอบสุดก็น่าจะเป็นชุดผู้ชายแล้วแหละในนี้บอร์ดนะครับชุดผู้ชายสวยมาก เก็บเลยนะครับพร้อมเก็บเลยนะครับอ่าพร้อมเก็บเลยเดี๋ยวแต่งตัวให้ดูนะครับ ตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับ เมาโครเมาโคร อ่ะเมาโครแล้วกันนะครับแต่งตัวตัวนี้แหละ เออสวยทุกคนสวยนะครับรอบนี้สวยจริงนะฮะ นี่เสื้อเขานะครับอุ้ยสวยนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้จะมีหน้ากากด้วยนะครับไม่กากไม่ใส่แล้วกันนะครับใส่ทรงผมนี่ครับ อุ้ยน่ารักเลยทุกคน ใส่ประมาณนี้เลยนะครับนี่กางเกงเขานะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ชุดสวยเลยนะครับรองเท้ารองเท้าก็สวยนะครับอ่ารองเท้าสายฟ้าด้วย ก็ประมาณนี้เลยหลักๆนะครับอุ้ย ใส่กับกางเกงอะไรก็สวยนะผมว่านะครับน่าจะเป็นกางเกงที่แบบ สวยเลยนะครับทุกคนอ่ากางเกงอะไรก็ได้นี่ เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะครับกางเกงเขาก็สวยนะครับอืม ประมาณนี้เลยนะครับ สวยป่ะสวยป่ะอุ้ยสวยเลยนะครับทุกคนเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับต้องจัดแล้วสิสีขั้นสูงขั้นนี้นะครับสวยมากแล้วก็น่ารักมากเลยสำหรับผู้หญิงนะครับเป็นหูแมวเด้อเป็นหูน้องแมวแล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับรอบๆนะครับผมสวยมากเลยนะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆได้ใจความเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ใครพลาดตรงไหนไปนะครับกิจกรรมตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เนาะอย่าลืมอย่าลืมนะครับมาเล่นกันด้วยนะครับส่วนตัวที่ผมก็ หมุนโชคดีมากนะครับดูดิ ได้หนึ่งเพชร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งเองนะครับโคตรโชคดีเลยนะครับก็มาจับจองได้ของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับกดดูได้นะครับเห็นปะมีบัตรตั้งห้องด้วยนะครับน่าจะแบบเอาอยู่เหมือนกันอ่ะซื้อให้ทุกคนดูเออ นี่แล้วก็กดฟรีไปครับ เออขอไม่ใช่ห้าสิบห้าคือทุกอย่างคือโชคดีนะครับวะ โชคดีโคตรโชคดีเลยทุกคนแล้วก็ refresh ไปครับนี่ครับ โคตรถูกเลยทุกคนดูดิ ไปซื้อบัตรตั้งห้องครับ แบบนี้นะครับ ถูกไหมแล้วก็รีไปอีกนะครับขอไม่ใช่ห้าสิบห้าดูดิ ถูกปะล่ะทุกคน โอ้โหนี่คือเป็นคนที่ดวงดีนะครับวันดีนะครับเห็นไหมผมไม่ได้ห้าสิบห้ารูนเลยทุกคนดวงดีมากนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็เจอกันใหม่นะครับสร้างห้องแล้วก็ใครที่แบบว่ามาดู stream ก็น่าจะรู้นะครับว่าแจกเพชรเยอะเลยนะครับก็มาเด้อนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ บี ดอท คอม นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านอ่า ShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่า เซเว่น หรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านอ่าไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับอ่ามีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เออเติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับหกสิบแปดเพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับอ่านะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม